มันจะหนีไปไหนยังไงวันนี้ก็หนีไม่พ้นหรอก เฮ้ย
แล้วเราเสียหน่อยทำอะไรอยู่เนาะ
นี่มึงอะหัดซักกระโปรงซะมั่งเถอะ เหม็นซากในกระโปรง
สิงห์อนุวัฒน์
แล้วเรามันต่อยหน้ากูเลย
ภาพที่พี่เห็น มันหมายความว่ายังไงน้อง
มันก็หมายความว่า กู จะปั้มเราได้ยังไงวะ
สิงห์อนุวัฒน์ น้องก็รู้อยู่ ว่าดาราวดีเป็นคนรักของพี่ทำแบบนี้เนี่ย มันไม่เหมาะสมคนอื่นเห็นเขาจะว่าน้องมาได้ ขอโทษดาราวดีมาเดี๋ยวนี้น้อง
กูไม่ขอโทษ และกูรู้เป็นคนรักของมึงกูไล่เป้ามามีอะไรไหม
ไม่ได้สิงห์อนุวัฒน์
อะไร
ถ้าหากว่าเจ้ายังเป็นคนแบบนี้
ทำไมอะกูจะเป็นคนแบบ
วันนี้พี่จะสั่งสอนเจ้าอีกครั้ง ให้เจ้าได้รู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำมันเป็นยังไงกันเสีย
เก่งดีกว่าเข้าเลย
พี่นรงศักดิ์
ระวังตัวนะพระองค์ท่าน
สั่งสอนตั้งแต่
เด็ดแม่ เด็ดแม่ อ้าวเฮ้ย